ความ
อย่ามาแจ้งความเลยครับเพราะว่า
ผู้เสียหายที่เหลือที่นี่ที่ปส
บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมยกฟ้องแล้วแจ้งได้เปล่าคือมันคนละประเด็นนะครับตอนที่ข้อเท็จจริงของแต่ละคนเนี่ยนะครับอาจจะไปยื่นฟ้องเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องรายละเอียดทางแพ่งแต่เมื่อรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามันมีเจตนาตั้งแต่แรกหรือไม่นะครับที่จะหลอกลวงหรือฉ้อโกงตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่าการตั้งเท้าแชร์มาจำนวนมากแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหาย
คนที่สาม
ปี66ก็คือเล่นมาด้วยกันแล้วคราวนั้นเขาล้มเขาก็เหมือนว่าผมมาแจ้งความด้วยแล้วก็เล่นทนายด้วยแต่เหมือนทุกวันนี้ก็เอาผิดอะไรเขาไม่ได้เลย ยอดของผมอะเกือบ300,000
200,000คือวงออมเงินติดดอก
ใช่ค่ะวงนี้แหละค่ะไม่มีผู้เล่นจริงๆอยู่สองคนแล้วก็โอนไปให้สลิปการโอนก็มีว่าไม่ได้เล่นแล้วก็โอนไปให้เขาอะค่ะ
ใช่ วงออมเงินวง VIP วง Super VIP
อ๋อ3 วงนี่นะ
ใช่ครับ
ในไหนในเฟซบุ๊ก
ใน Facebook ครับใช่รู้จักกันใน Facebook แล้ว ก็เล่นมาด้วยกันแต่ไม่คิดว่า จะโกงแบบนี้
เคยได้มาก่อนบ้างไหม
เคยได้มาก่อนบ้างไหม ผมเหมือนว่า
ชื่อผลไม้สีแดง
เคยน่าจะวงหนึ่งที่เหลือไม่ได้เลย
ไม่ได้
ใช่ครับผู้เสียหายบางคนเขากลัวกันบางทีเขาอาจจะมีคำพูดที่แบบ ทำให้ลูกความเกิดความกลัวเนี่ยครับ
หลายคนก็ไม่ได้แจ้งความไหมใช่ไหม
หลายคนไม่ได้แจ้งความแล้วก็หลายคนแจ้งแล้วก็เอาเรื่องอะไรไม่ได้เขาก็เหมือนต้องมีหน้าที่ในการทำงาน เขาก็เหมือนก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้ก็เลยเหมือนยอมไปประมาณนี้แต่ที่อย่างพวกผมเนี่ยที่รวมตัวกันได้เนี่ยก็เพราะว่าจริงๆอ่ะอยากให้มารับผิดชอบในส่วนนี้ไม่ได้อยากให้ โกงคนอื่นไปแล้วทำตัวแบบทำตัวดูดีในสังคมในแบบนี้ครับ
อืม รู้สึกยังไงที่เขาไปเป็นผู้ช่วยผู้สมัครสสตอนนี้เห็นว่า
รู้สึกว่าเขาควรจะมาเคลียร์ในสิ่งที่เขาทำในส่วนนี้ก่อนเพราะว่ามีหลายคนที่ลำบากในส่วนนี้มีหลายคนที่ต้องการความ มีหลายคนที่ต้องเดือดร้อนในส่วนนี้มีหลายคนที่ต้องการให้เขามาเคลียร์ยอดมาเคลียร์ในเรื่องตรงนี้ว่าเขาจะชดใช้อย่างไรว่าเขาจะดำเนินการอย่างไรในไม่ใช่ปล่อยวางไม่ใช่แบบทำตัวไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว
นั้นไม่ได้เล่นตกลงเล่นแชร์ค่ะว่าเพราะว่าจะเก็บเงินไว้คลอดลูก แล้วพอ วันที่เขาโกงไป มันทุกอย่างมันก็พังหมดเลยสิ่งที่หนูคิดว่าจะเก็บตังค์ไว้ให้ลูกเนี่ยมันก็ไปหมดเลยไปกับเขาหมด
ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเราเท่าไหร่ครับ
ของหนูเองมันไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะแค่89,000แต่มันเป็นเงินก้อนที่หนูตั้งใจจะเก็บไว้ให้ลูก หนูแค่อยากให้ได้รับความเป็นธรรมบ้างอยากให้เขาได้รับผลกรรมที่เขาทำกับหนูบ้าง
อืม
เขาไม่ได้ทำแค่กับพวกหนูเขาทำกับคนตาดำๆที่กำลังจะเกิดมาทั้งหลาย
ครับ
การที่เขาเอาตังค์พวกหนูไปอย่างนั้นอ่ะคือมันทำให้พวกหนูอ่ะแย่บางคนก็คือแบบลุกขึ้นเกือบไม่ได้เหมือนหนูเนี่ยเกือบลุกขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีครอบครัวหรือว่าพี่น้องหนูอ่ะหนูก็ลุกขึ้นไม่ได้เลย
อืม